เขาบอกว่า ห้างสรรพสินค้าติดราคาขายสินค้าชิ้นหนึ่ง ชิ้นละ500 บาท และก็ให้ส่วนลดพิเศษ 10% 10% ในการจ่ายเงินค่าสินค้า ผู้ซื้อจะต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ถ้านายกซื้อสินค้านี้มา2ชิ้นนายกจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของชีวิตประจำวันใช่ไหมครับก็ลดแล้วก็มาเสียแวตภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ร้อยละ 7 พันละ 70ก็คือท่องไม่7ได้ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70งั้นไม่ลงท้ายด้วย70ลงท้ายด้วย63ต่อข้อ2ครับ7 9 63อันนี้แบบ ไม่คิดที่อะไรเลย อาศัยความไวว่ากูรู้ว่า7เปอร์แล้วเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ต้องเลขเศษต้องลงท้ายจากแม่7เนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกแม่7ยังไม่ได้0 0กับ91เนี่ย และของพันเนี่ยยังไม่ได้ลดอะไรเลยจริงไหมชิ้นละ500 2ชิ้น1,000ยังไม่ได้ลดอะไรเลยมันจะ1,070 บาทได้ยังไงจริงไหมยังไม่ได้ลดอะไรให้กูเลย ของชิ้นละ500ซื้อ2ชิ้น1,000แล้วมึงขายอีก5ไหนมึงถึงจ่ายเกิน1,000เนี่ย นึกความจริงก็ได้ เขาลดให้ ชิ้นละ500 2ชิ้น1,000มึงซื้อเขาเสือกจ่าย1,070 บาทบ้าไปแล้วจริงไหมบ้าไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่องแม่7ก็ตอบ963เลยนี่คือแบบไม่ใช้คณิตหาอะไรเลย นะฮะงั้นเวลาเจออะไร 7% น่ะ สองหลักสุดท้ายยังไงก็ต้องเป็นสูตรคูณแม่7จริงไหมครับ7 9 6อะไรเดียว63จริงไหมครับ70เป็น70แต่ของมัน1,000ใช่ไหมครับแล้วยังไม่ได้ลดอะไรเลยยังคุณมาจ่าย1,070ได้ยังไงจริงไหมครับงั้นตอนนี้ตอบข้อ2โดย ขี้เกียจคิดแต่ต่อไปคือการคิดโอเคไหมครับนี่คือความไวที่ต่างระหว่างอาจารย์กับศิษย์โอเคไหมฮะ ของ500 2ชิ้น งั้นปกติเนี่ย 1,000 บาทจริงว่าใช้ซื้อปกติคือ1อะไรแล้ว 1,000 บาทดันให้ส่วนลดเท่าไหร่ครับแล้ว 10% ลด 10% ไม่ต้องมาสุกุลอะไรมากคิดแบบแม่ค้าเลยร้อยละ 10ใช่ไหมครับร้อยละ 10คำว่า 10% คือร้อยละ 10ผมขี้เกียจมาคูณเลขอะไรให้คุณคิดง่ายๆร้อยละ 10 1,000ก็คือลด100จริงไหมครับร้อยละ 10พันละร้อยหมื่นละพันถ้าจะความหมายคำว่าเปอร์เซ็นต์อย่างงั้นร้อยละ 10พันละร้อยแสดงว่าลด100ลด100 บาทนี่คือซื้อของ1,000 บาทลด100 บาทแสดงว่าของครั้งนี้900แต่เขาบอกว่าต้องเสียแวตด้วย7%แล้ว 7% 7% ของยอด900 บาทก็คือ 9 7 63บางคนคูณไม่เป็นอีกดูวิธีคูณของผมนะ 7% คูณ 900ดูครับดูพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับเปอร์เซ็นต์คือ0 2ตัว เปอร์เซ็นต์คือ0 2ตัว เปอร์เซ็นต์คือ0 2ตัว ก็ตัด0 2ตัวไปเลยนะครับเพราะเปอร์เซ็นต์คือ0 2แล้ว2ตัว9 7ก็6เลยฮะแล้ว63เนี่ยหัดคูณอย่างนี้บ้างเดี๋ยวชีวิตมันจะได้ไวขึ้นไม่ใช่มา7ส่วนร้อยคูณโอ้ยขยับไปนานแล้วเปอร์เซ็นต์คือ0 2ตัวตัวที่คูณ0ก็ต้องหายไป2ตัวแค่นั้นเอง9 7 63งั้น VAT คือสิ่งที่ต้องเสียเพิ่มก็คือ963 บาทตอบ963ครับเหมือนกันไหมครับงั้นท่องแม่7ได้ก็ไปไกลแล้วจริงไหมครับนั่นคือเข้าใจปรัชญาเข้าใจปรัชญา ข้อต่อไป